มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พ่อชมพู่จำไม่ได้ใส่เสื้ออะไรวันที่ลูกหายค่ะ เรียกได้ว่าใกล้เข้ามาทุกทีนะคะสำหรับคดีของน้องชมพู่ จากกรณีน้องชมพู่สูญหายจากบ้านพักที่อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม จนไปพบเป็นศพกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟนะคะ ซึ่งห่างจากบ้าน ห้า กิโลเมตร จนขณะนี้นะคะยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ค่ะ รวมถึงพ่อน้องชมพู่ก็ถูกตั้งข้อสงสัย ถึงเวลาที่ขาดพยานยืนยันความบริสุทธิ์นะคะ รวมไปถึงมีคนเห็นผู้ต้องสงสัยใส่เสื้อสีส้ม วันที่ เจ็ด กรกฎาคม หกสาม นายอนามัยวงศรีชา พ่อของน้องชมพู่บอกว่าวันเกิดเหตุนั้นจำไม่ได้ว่าใส่เสื้อสีอะไรค่ะ จำได้แค่ว่าใส่เสื้อแขนสั้นแล้วก็ใส่กางเกงขายาวสีดำ นางเปรี้ยว ชาวบ้านที่ไปค้นหาน้องชมพู่บอกว่าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ทราบข่าวว่าน้องชมพู่หายตัวไป จากนั้นได้เดินไปที่บ้านของน้องชมพู่เพื่อช่วยตามหา เห็นนายอนามัยและก็นางสาวิตรีเดินค้นหาลูกสาวแถวแถวบ้าน สำหรับการแต่งกายของพ่อของน้องชมพู่นั้น ตนก็เห็นนายอนามัยนั้นใส่เสื้อสีส้ม แขนสั้น ส่วนกางเกงจำไม่ได้ว่าเป็นสีอะไรค่ะ และวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ขณะที่อยู่บนบ้านไม่เห็นรถของลุงพลขับเข้ามาในซอยบ้านน้องชมพู่ แต่อย่างใดค่ะ ข้อพิรุธของลุงพล มีตั้งแต่เวลาไปรับพระนานเกินไปแล้วก็ลุงพลเอง ไม่กลับมาบ้านชมพู่หลังงานศพ นอกนี้ยังให้สัมภาษณ์สื่อไม่ตรงกันอีกด้วยค่ะ ข้อพิรุธของแม่น้องชมพู่เริ่มจากไม่ยอมขึ้นไปตามหาลูก บนเขาเหล็กไฟ ของในกระเป๋าที่ฝากขึ้นไป เขามีการเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ และทำไมต้องเตรียมเอาไว้ด้วย ประกอบกับมีข้อข้องใจอีกว่าทำไมถึงไม่ล้างหน้าศพของลูก และยังเผาเสื้อผ้าไปพร้อมกับศพหรือไม่ ความคิดเห็นของนางสาวิตรีแล้วก็นายอนามัยนะคะ พ่อแม่ของน้องชมพู่เชื่อว่าบุคคลในครอบครัวเป็นคนร้ายนั้น ส่วนนายชาญแล้วก็นางสมควรตาและยายของน้องชมพู่ ไม่เชื่อว่าคนร้ายจะเป็นคนในครอบครัวอย่างแน่นอนค่ะส่วนความคิดเห็นของบุคคลภายนอกแล้วก็คนในชุมชน บ้านกกอก เช่นพระบุญมา นางนลิน หมอปลา นายสมบัติ ไม่เชื่อว่าลุงพลเป็นคนร้ายค่ะ ระยะเวลาการหลับของสดิ้งนะคะ วันที่ สิบ พฤษภาคม เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ได้เวลาเข้านอน และต่อมา สิบเอ็ด พฤษภาคม เวลา หกนาฬิกาตื่นนอนและเผลอหลับไปอีก ในช่วงเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาที ก่อนจะตื่นอีกครั้งในเวลา เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องราวนี้จะจบอย่างไรนั้น ใครคือคนร้ายที่แท้จริง หากมีความคืบหน้านะคะ ทีมงานจะรีบนำมาอัปเดตทันทีค่ะ ขอขอบคุณทุบโต๊ะข่าวอมรินทร์ทีวี และขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ